ครับผมสวัสดียามเช้าครับผม ดูกันครับว่าจะติดไหม ติดหรือจะไม่อยู่แล้ว หรือจะมีคนหิ้วไปแล้ว ลองครับ น่าปักเบ็ดมาก เดี๋ยวมีในนี้สองอันครับนู่น เข้าไปดูก่อนดีกว่าเลยเข้าดูก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาดูตรงบ่อครับเนี่ยตรงต้น หรือว่าไฟมาครับผม โอ้โหนั่นนั่นนั่น เดี๋ยวค่อยเดิน อยู่หรือเปล่า ถ้ามีคนมาหาก็จบครับผม รับให้ นั่นเอง โอ้นี่โอ้โหน้ำเพียบเลย โอ้มันจะไม่ได้กินอะไรเนี่ย คุณผู้ชม โอ้โหฝนตกเมื่อคืนเนี่ย ตกเพียบเลย ตกตอนช่วงเย็นผมดักยังไม่ทันเสร็จเลย วางเลยอะ โอ้ น้ำท่วมนครแล้วครับผม ไม่ละอันนู้น ถ้ามีน้ำไม่เสร็จเลยครับผมทำไม่ใส่ด้วย เห็นปะ มีไม้นู่น โอ้น้ำท่วมงี้มันจะติดเหรอจะเข้าให้ผมเหรอเนี่ย มาทีไรลืมลืมผมลืม ลืมไฟทุกทีน้ำดักหนูก็ลืมไฟ อันตรายนะครับผมออกกลางคืนถ้าไม่ออกเช้าแล้วรีบมากู้อะไรแล้วหยิบ ไม่เอาไฟมาเนี่ย โอ้โหครึ่งค่อนรอบ จะเอาเรืออะไรมาอยู่แล้วครับเนี่ยน้ำท่วมฝนตก โอ้โห เฮ้ย อ้าว หอยเขาเฉยเลย ผู้ชม หอยกระปู โอ้โหตัวเบลอเลย หอยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย หอยเชอรี่เหรอ ดูเหลี่ยมเปียบเลย อืมไม่เป็นไร เก็บไว้หอยเชอรี่กระปู เลี้ยงไว้ก่อนเพื่ออันนี้ผมอันนี้ไง สั่งอันนี้มาลอบดักกบเอ้ยลอบดักปลาไหลมา ก็ดีเหมือนกันนะ ไอ้ ปูเขาก็ห้อยเขาดีเหมือนกันผมสั่งลอบอันนี้ไง สั่งลอบดักกบมาเอ้ยกบปะแก ลอบดักปลาไหล ตุ้มตุ้มครับดักปลาไหลมา ก็จะมาลองดักดูครับผม เอาเก็บไว้ก่อนเลี้ยงไว้เลยทำเป็นเหยื่อไว้ไม่รู้มาวันไหนนะครับผม ตุ้มดักปลาไหล <laughs> นะครับจะดูที่บ่อหรือเปล่า ต่อที่บ่อหรือเปล่า ไปต่อนี้ โอ้ป่าเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ อ๋อ น้ำขนองเต็มตลิ่ง นี่มีกบแล้วไง ไม่มีกบหรือฝนมันตกเยอะเกินไป เมื่อวาน มันตกหนักเลย ดูล้อมันสองอันนะท่วมเลยผมวางเดิน วางลอยๆนั่นนะ วางลอยๆบนน้ำมันต้องสูงต้องเยอะ เข้าไปขึ้นค่อนรอบ ดักห้าอันหนึ่งนะเนี่ยดีดักน้อย ดักเยอะนี่ เซ็งเลยครับ เอ๊ะมีคนเดินนี่ว่า เนี่ย มีคนส่งกบแน่เลย เมื่อคืน จะตวงเหรอเขาตวงดีนะ ปลาสับชั้น อยู่ในน้ำหมดเลย ไม่ลอยมาเลยเอ้ยไม่ไม่กี่โชว์กินนั่นเลยครับผม น้ำท่วมหมดเลย อืม เฮ้ย คิดว่ามันไม่ตกแล้วครับผมเมื่อวาน ดัก ท่านจะดีเสร็จดีเลย โอ้ตกสะทุจะท่วม ตกตูมใหญ่ไปเลยทีนี้ หนักกว่าเดิมอีก โอ้ยหนาม พลาดไปแล้ว พลาดไปแล้ว นั่น โอ้เนี่ยมีคนมาครับผม นี่สายไฟผม นี่ มีคนเข้ามาครับผม คนเข้ามาส่งกบ ผมวางอยู่ตรงนี้ วางไว้ก็อันสุดท้ายผมจะเก็บไปเลยไงแล้วก็ สายไฟ อ้าวแต่ก็มีคนมาหาส่งอยู่ อืม โดนเลยครับผมห้าอัน ว้าเจ๋วเลย พลาดพลาดพลาด ไม่เข้าเลยครับผม อันว่าไม่ได้เรื่องครับผมฝนตก อ่าก็คิดว่ามันจะเข้าครับก็เลยลองดูนะครับเนี่ยครับ ฝนตกแล้วก็อย่าดักครับมันไม่เข้า ผมก็เคยแล้วครับ ใช้ลูกปลานี่แหละ แต่ว่ามัน ไงอะ เวลาเราดักเสร็จอย่างเงี้ยฝนตกเงี้ยตกกลางคืนเงี้ย ตกช่วงเราดักเสร็จเงี้ยมันไม่เข้าครับผม ให้ลูกปลาเยื่อดีๆก็มันก็ไม่เข้าครับ มันมันได้ มันดีใจน้ำไหม้หรือไงไม่รู้ครับมันก็เลยไม่ไม่ตะเลิดเข้านั่นเรารอบเรา มันตะเลิดไปทางอื่นหมด ไงครับผม ก็ไม่เข้าจริงๆครับผม การการทดลองนะครับเพราะฝนตก ทีแรกก็ว่าจะเก็บอะฮะแต่ว่าไม่เก็บดีกว่าลองดูว่าฝนมันตกตกอย่างเงี้ยมันจะเข้าป่ะมันไม่เข้าครับผม ครับผมก็ ไม่ได้แล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม <laughs> เสียดาย ดีดักแต่ว่าดีดักน้อยหน่อยไม่ดักเยอะ นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ